สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับภาษาเขมรวันละ 2 คำนะครับ ที่เด็กๆพากันทำนะครับ กับช่องครูหมีกินมั่วนะครับ วันนี้เปลี่ยนสไตล์มานิดหนึ่งนะฮะ ลองไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องครูหมีกินมั่วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับช่วง
อยู่กับรายการ
ภาษาเขมรวันละสองคำ
วันละสองคำเป็ด
มาเริ่มกันเลย
เป็ด เตีย
แปลว่าเป็ด
เตียผักตึก
เป็ดกินน้ำเหมือน
ไก่
จอกบาย
ไก่กินข้าว ไก่กินข้าว
เอาใหม่ โอ้ใส่ได้ บ๊ายบาย ช่างนี้
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กับช่องครูหมีกินมั่วช่วงภาษาเขมรวันละ 2 คำ คำแรกช้าง
ตำไร
ตำไรสีเป้า ช้างกินอ้อย หนู
กระนัร
นอนในบ้านก็นอนน้องเตี้ย
หนูอยู่ในบ้าน
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืม
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พูดภาษาเขมรวันละ 2 คำ คำที่หนึ่ง
พวก
งู
พวกจับมัน
งู งูฉกไก่
กระเบย
ควาย
กระเบยดึงโจรมัน
ควายไล่ชนไก่
บ๊ายบาย สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพูดภาษาเขมรวันละ 2 คำ
2 คำ
คำที่หนึ่ง จับ นก จับจับหกตึก พวก
แม่นกกินน้ำ
นกกินน้ำ
มีตึก
พวก
งู
พวกจับหนึ่ง งูฉกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ก็จะมา
วันนี้ก็จะมาพูดภาษาเขมรวันละ2 คำขอเสนอคำว่า
คลา
กู้
เอาเก็บไป
แปลว่าเสือก่อนเสือ
คลาซิวนึก
เสือกินคน กูสีสเมา
วัวกินหญ้า
อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูหมีกินมั่ว บ๊ายบาย
ไอ้จัน